สวัสดีทุกท่านนะครับพบกับผมโก้อีกแล้วนะครับ วันนี้ก็สืบเนื่องด้วยที่ผมซื้อนาฬิกาเรือนใหม่มานะครับ จากเดิมผมใช้ Garmin 245 อยู่ก็เปลี่ยนเป็น Garmin 255 แล้ว ทีนี้ก็เลยจากมาพูดถึงอุปกรณ์ตัวหนึ่งซึ่งผมใช้มันมานานแล้วล่ะ ก็คือเจ้าตัวนี้ครับ มันคือ Garmin Running Dynamics Pod มันคืออะไรตัวนี้ มันคืออุปกรณ์ตัวหนึ่งซึ่งจะช่วยให้เราสามารถวัดค่าต่างๆ ที่ได้จากการวิ่งของเรานอกเหนือจากสิ่งที่นาฬิกาวัดมาให้ ซึ่งไอ้ฟังก์ชันตัวเนี้ยตอนหลังนะครับ Garmin ได้เพิ่มให้กับรุ่น Forerunner 265 265S 965 แล้วก็พวกตระกูล Fenix Epic พวกรุ่นใหม่ๆท็อปๆนะครับ ก็จะมีฟังก์ชันตัวนี้มาละ แต่ตั้งแต่ 255 ลงมา มันจะยังไม่มีให้ แล้วไอ้ตัวเนี้ยมันวัดค่าอะไรได้ ปกติที่เราวิ่งกันใช้นาฬิกาวัด ก็จะวัดอะไรครับวัด heart rate วัด pace ใช่ไหมรอบขา รอบขาแล้วอะไรอีกความยาวก้าวประมาณนี้ประมาณนี้คือสิ่งที่วัดได้ แต่สิ่งที่เจ้า Running Dynamic Pod ตัวเนี้ยเพิ่มขึ้นมาให้เราที่เราจะวัดค่าได้มากขึ้นนะครับ มันมีอยู่หลายค่าเลยนะครับค่าแรกก็คือ vertical oscillation vertical oscillation คืออะไร เวลาเราวิ่งนะครับ เรามีการเคลื่อนตัวใน 2 ทิศทางนะครับ 2 ทิศทางยังไง ทิศทางแรกคือการก้าวไปข้างหน้าหรือ stride length คือความยาวก้าวใช่ไหมครับว่าเรามีความยาวก้าวยาวเท่าไหร่ อีกค่าหนึ่ง vertical oscillation คือค่าที่ว่าในระหว่างเราก้าวขึ้นเนี่ย เราลอยตัวสูงจากพื้นขึ้นมากี่เซนติเมตรนี่คือค่า vertical oscillation แล้ว มันมีประโยชน์ยังไงค่าตัวนี้ มันเป็นการดูว่าในการวิ่งเราเสียพลังงานกับการกระโดดขึ้นไป หรือเราใช้พลังงานกับการพุ่งไปข้างหน้ามากกว่ากัน เราสามารถนำมาปรับใช้ได้ แล้วก็ stride length ที่วัดจากตัวเนี้ย ปกติจากนาฬิกา มันจะเป็นวัดจากการแกว่งแขนใช่ไหมครับ แต่ถ้าเกิดใช้ Dynamic Pod มันคือค่า stride length ที่มาจากการก้าวของเราจริง ๆ และเมื่อมี vertical oscillation กับ stride length แล้ว สิ่งที่จะวัดได้อีกอย่างหนึ่งก็คือ vertical ratio vertical ratio คือ อัตราส่วนระหว่างการเด้งขึ้นกับการพุ่งไปข้างหน้าว่ามีอัตราส่วนเทียบกันแล้วเป็นกี่เปอร์เซ็นต์นะครับซึ่งไอตัวค่าพวกนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะบอกก่อน vertical oscillation ยิ่งน้อยยิ่งดีstride length ยิ่งมากยิ่งดีดีไหม ก็ไม่ทราบอันนี้เพราะว่าอย่างผมเป็นคนก้าวสั้นนะครับ ผมก้าวประมาณเนี่ย90เซนเมตรเมตร10อะไรเงี้ยนะครับ ก็คือผมก้าวแค่ประมาณนี้ แต่บางคนก็ก้าวยาวเมตร20เมตร30เมตร50ที่วิ่งเร็วๆนะครับก็ถือว่าแล้วแต่บุคคลแล้วกันเนาะระยะก้าวต่อมาคือ vertical ratio vertical ratio ยิ่งน้อยยิ่งดี คือเปอร์เซ็นต์ที่เราจะเด้งตัวขึ้นเนี่ยมันจะน้อยนะครับ คือเราใช้พลังงานในการก้าวไปข้างหน้ามากขึ้น ก็ถือเป็นเรื่องที่ดี ต่อมาวัดได้อีกอย่างหนึ่งคือค่า ground contact time ground contact time หน่วยวัดเป็น millisecond หรือมิลลิวินาทีนะครับ ground contact time คือค่าที่วัดว่าในการวิ่งนั้นเราแช่เท้าที่พื้นนานเท่าไหร่ก่อนจะพุ่งตัวออกไป อย่างผมจะอยู่ประมาณ 230 240 millisecond นะครับ ยิ่งน้อยยิ่งดีนะครับ ค่าตัวนี้คือเราไม่แช่เท้า พอเราไม่แช่เท้ามันจะ เสี่ยงที่จะเกิดอาการบาดเจ็บน้อยลงนะครับ จะไม่เสี่ยงที่จะเกิดอาการบาดเจ็บที่บริเวณฝ่าเท้าของเรานะครับ ก็จะเป็นค่าที่จะวัดได้จาก Dynamic Pod ตัวนี้ด้วยนะครับลืมหยิบไปดูเนาะหน้าตาเป็นอย่างนี้อ่ะอีกค่าหนึ่ง ก็คือ ตัวค่าของ cadence หรือรอบขาอันนี้ก็ปกตินะครับ แต่ว่าวัดอย่างเงี้ยมันจะแม่นเพราะว่ามันวิธีใช้งานคือมันจะเหน็บอยู่ที่เอวเรานะครับไม่ได้เหน็บที่รองเท้านะครับ แล้วก็ค่าสุดท้ายก็คือค่า left right balance นะครับ คือค่าการ น้ำหนักการลงเท้าของเราว่าเราลงน้ำหนักที่เท้าซ้ายเท้าขวา balance กันไหม ข้างไหนมากข้างไหนน้อยต่างกันกี่เปอร์เซ็นต์ ซึ่งเจ้าตัว Running Dynamic Pod ตัวนี้วัดได้ นี่จะให้ดูว่ามันเล็กมากเลยนะครับ นี่ เล็กมาก วิธีใช้งานคือมันจะเป็นตัวคลิปอย่างเงี้ยนะครับ หนีบที่เอวด้านหลังของเรานะครับ ที่กางเกงของเราอะตรงกลาง นะหนีบไปเสียบลงไปที่กางเกง ไม่ได้ให้ดูนะครับ มันนั่น ไม่สุภาพเท่าไหร่ ก็คือเหน็บเข้าไปเหน็บหันไอ้ตัวนี้ออกข้างนอกนะครับ ไม่ใช่เอาด้านนี้เข้าตูดนะอันนี้ตรงเนี้ยอยู่ติดกับร่างกายเรา อันนี้อยู่ด้านนอกนะครับ และพยายามเหน็บให้มันกลางนะครับ เพราะว่าการวัดค่า left right balance มันจะได้ แม่นยำเที่ยงตรงนะครับ แล้วทีนี้ ไอ้ตัวเนี้ยเดี๋ยวผมจะแกะให้ดูว่าตัวจริง ๆ ของมันอะตัวเล็กนิดเดียวเอง นี่ ตัวมันจริง ๆ มีตัวเท่านี้นะครับ แล้วก็จะใช้ถ่าน เป็นถ่านกระดุมนะครับ ขนาด เท่าไหร่นะ ขอเปิดดูแล้วกันจำไม่ได้ เพราะว่าของผมถ่านใกล้หมดแล้วผมใช้มาปีนึงนะ ถึงเปลี่ยนถ่านครั้งหนึ่งอะ นี่มันจะเป็นถ่านใส่ถ่านกระดุมอย่างนี้นะครับ เบอร์อะไรเอ่ย ไม่เป็นไรก็ท่านซื้อมาใช้ไปเลยครับ ปีหนึ่งกับแบตมันไม่หมดง่ายๆนะครับ หมดเมื่อไหร่ก็ค่อยแกะดูแล้วก็สั่งเปลี่ยนเอาละกัน แต่เบอร์เล็กๆนะครับ น่าจะเป็น ไม่รู้เหมือนกัน วิธีใช้งาน มันจะมีแง่งอยู่ตรงนี้นะครับ ให้เราใส่ให้มันตรงกับแง่งด้านในของมัน แล้วเราจะเชื่อมต่อกับนาฬิกา จะเชื่อมต่อยังไง โอ้ ผมจะบอกว่ามันง่ายมาก อ่ะ นาฬิกา Garmin ทุกท่าน กดปุ่มกลางนะครับ ของด้านซ้ายค้างไว้ เพื่อเข้าหน้าเมนู แล้วก็ให้ท่านเลื่อนมา โอ้ย เดี๋ยว โทษ ปุ่มกลาง เลื่อนมาที่ นี่เลย เซ็นเซอร์และอุปกรณ์เสริมนะครับ กดตกลง แล้วกด เพิ่มใหม่นะครับ เพิ่มใหม่ ปัก เพิ่มใหม่เขาจะถามว่าเราจะเพิ่มอะไรนะครับ ถ้าให้เราเลือกว่าเราจะเพิ่มเป็น Rd pod นะครับ เพิ่มใหม่ มันจะมีเพิ่มได้หลายอย่างมากเลย เลือกเป็น Rd pod นะครับ เชื่อม Rd pod แล้วก็กด start Rd pod ของเราให้จับเขย่าเขย่าหน่อย คือมันไม่มีปุ่มเปิดปิดนะครับ ตัวนี้แค่เขย่าเขย่ามันก็พร้อมใช้งานละอ่ะ มันก็โผล่ขึ้นมาแล้วเนี่ย Rd pod หมายเลขนี้นี่นี่นะครับอ่ะ ตกลงเพราะว่ามีอยู่อันเดียวแถวนี้ก็ตกลงไปเลย เชื่อมต่อนะครับ แค่นี้ มันก็จะเชื่อมต่อแล้ว ทีนี้นะครับ เวลาที่เรา จะวิ่งอันนี้มันเตือนของผมละ RD แบตต่ำนะครับ ก็คือผมต้องไปซื้อถ่านมาเปลี่ยนละ เวลาเราวิ่งใช่ไหมครับ เราเข้าหน้าเมนูวิ่งปกติเนี่ย ปั๊บ มันจะมีโลโก้ Rd pod ขึ้นมาเห็นไหมครับ นี่โลโก้ Rd pod จะมีขึ้นมานะครับ เป็นไอตัวกลมๆเนี่ยอันน้อยๆแล้วทีเนี้ยมันจะวัดค่ามาได้แล้วมันจะแสดงในแอปให้ทุกท่านไป ดูได้นะครับ ก็ประมาณนี้กับ เจ้า Garmin Running Dynamics Pod ก็ตอนนี้เมื่อก่อนตอนมันออกมาแรกๆมันแพงนะครับ อันนึงประมาณ 2,500 มั้งแต่เดี๋ยวนี้คือราคามันลดลงมาเยอะละ คือผมเจออยู่ร้านนึงใน Shopee ที่ผมซื้อมานะ สมัยผมซื้อก็โอ้ไม่ถูกเหมือนกันนะ 1,400 1,500นี่แหละ แต่ตอนนี้มันอยู่ 950 บาท เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ ก็ลองไปซื้อมาใช้นะครับ แล้วจะได้เอามาใช้พัฒนาค่าต่างๆ ของเราในการวิ่ง เพื่อจะลบจุดเด่นเสริมจุดด้อยตรงไหนก็ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ